ตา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 ตื่นมาคุยตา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 
คุณผู้ชมที่ติดตามชมตื่นมาคุยในเช้านี้คุณโชคดีมาก เพราะว่าเช้าวันนี้ทางตื่นมาคุยและ AIS เราจะแจกโทรศัพท์มือถือใหม่ล่าสุด 4 เครื่อง
ว้าว
เครื่องให้กับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นะฮะมาที่รุ่นแรกก่อนดีกว่านะครับ
รุ่นของกุ๊บกิ๊บ
คือ
รุ่นของกุ๊บกิ๊บนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่ปะแปะปะแปะบอกเลยว่าต้องรุ่นนี้คุณ AIS Lava ค่ะ 4G 750 คุณรู้ไหม
Yes.
นี่กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลค่ะคุณ
ครับ
โอ้โห
ชัดสะใจฉายไปแล้วแบบอ่ะสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยอย่างนี้
ทางไม้ก็สวยนะคะ
อันนี้ชัดมากชัดมากอ่ะใครมีมาบัฟอีก
อ่ะ รุ่นนี้มารุ่นที่2นะคะ รุ่นนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบดูคลิป
ครับ
ค่ะ
รุ่นนี้เลย AIS Lava 4G A1 คือหน้าจอเนี่ยนะคะจะเท่าไหร่รู้ไหม5 นิ้ว
อ๋อกว้างเหรอ
5นิ้วด้วยกันกว้าง 5 นิ้ว แล้วก็ชัดมากแบบ HD คือจะเต็มอารมณ์มากเวลาที่เราดูคลิปอะไรเนี่ยมันจะแบบโอ้โหชัด ดูได้ทั้งวันไม่มีเบื่อค่ะ
ของ WOODY นี่เป็น
โอ้ย
AIS Lava 4G นะครับ 4G A2 ครับทำงานรวดเร็วมากเพราะมี
ค่ะ
Octa Core แรงถึง 1.3 กิกะเฮิรตซ์เร็วแรงไม่มีสะดุดไม่ต้องกลัวเครื่องค้างอีกต่อไป
มาเป็นพี่จินเลย
ใช้ทำงานได้ทุกฟังก์ชัน
โอ้ยมีให้เลือกหลายแบบเลยอะของคุณมีอะไรของคุณมีอะไร
ของผมนี่นะครับ รุ่นผมนี่เลยนะครับ AIS Lava นะครับ 4G 550 นะครับทำได้ทุกอย่างราคาประหยัดแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะครับผมนี่
อันนี้ใช่ไหมของคุณใช่ไหม
ของผมนี่เลยครับ
แล้วเขามีโปรโมชั่นอะไรนะไลน์ไม่อั้นนานถึง10 เดือนใช่ไหมพี่วูดดี้
ฟังให้ดีก่อนนะฮะว่า AIS Super Combo Lava 4G เนี่ยออกมาถึง 4 รุ่น
ครับ
ใช่
นะครับฟังให้ดีนะฮะยังไม่พอพิเศษทุกรุ่นจะได้โทรฟรี
อืม
ใช้อินเทอร์เน็ตฟรี
ว้าว
ยังเล่น Facebook Live ไม่อั้นนานถึง 10 เดือนเลยทีเดียว
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะ
โทรศัพท์เสียทันที
เลิศอะ
เอาล่ะกติกานะครับฟังโปรโมชั่นนี้
เลยคุณ
4 รุ่น 4 คุ้ม 4 รางวัลนะครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษเหนือใครเอากติกาง่ายๆอันนี้ง่ายที่สุดแล้วครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะครับรีบเปิดไปที่แฟนเพจของเรานะครับ
โอ้ ย ง่ายมาก
WOODY เกิดมาคุย
อืม
คุณกดไลค์หน้าแฟนเพจเราหรือยัง
เปิดได้ตอนนี้เลย
เข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับที่
เข้าไป
ค่ะ
แฟนเพจ WOODY เกิดมาคุย
เดี๋ยวนี้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือแชร์รูปพวกเรา ที่ถ่ายรูปนะฮะคู่กับโทรศัพท์มือถือ Lava Super Combo 4G
ค่ะ
ซึ่งนี่คือภาพที่คุณต้องแชร์
นี่ไง สวยๆอย่างเงี้ย
โอ้โห
และจะบอกว่าเราปะภาพนี้ในหน้า Facebook WOODY เกิดมาคุยแล้ว
ครับ
สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือกดปุ่มแชร์ออกไปข้างนอกนะครับนะแล้วเขียนแคปชั่นนะใต้ภาพที่คุณแชร์เนี่ยบอกเราว่าอยากได้โทรศัพท์รุ่นไหน
ใช่ อืม
และบอกเหตุผลทำไมคุณถึงเหมาะกับโทรศัพท์รุ่นนั้นนะครับ
ถูกต้อง
เหตุผลใครโดนใจพวกเรามากที่สุดในแต่ละรุ่นรับไปเลยโทรศัพท์รุ่นที่เลือก
อืม
พร้อมโปรโมชั่นที่พิเศษเหนือใครเราจะประกาศผลวันที่ 16 พฤศจิกายนในรายการเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ดังนั้นรีบรีบ ด่วนนะครับ
เนี่ยเห็นไหมใครที่เลือกของรุ่นกิฟต์ก็แสดงว่าเป็นคนชอบถ่ายรูป
จัดไปครับ อ๋อถูกต้อง
ใครเลือกรุ่น
อ่ะ
ครับผม
นี้แสดงว่าชอบดูคลิปนี่
นี่รุ่นประหยัดรุ่นประหยัดผมเลย
ย้ำอีกครั้งแล้วกันว่าเข้าไปที่
คุณไงต้องประหยัดหน่อย
Facebook นะครับ วู้ดดี้เกิดมาคุยนะเกิดมาคุยโอเค
ครับผม
เออ
วันนี้สนุกจังเลยอ่ะ
แชร์กันเยอะ
ตื่นมาคุย